กองทัพจีนและก็สปป.ลาวได้เปิดปฏิบัติการซ้อมรบร่วม2กองทัพเป็นครั้งแรกภายใต้รหัสโล่กำบังมิตรภาพ 2023 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 28 พฤษภาคม 2566 มีกำลังพลจาก2ชาติเข้าร่วมกว่า 900 นาย ที่วิทยาลัยนานาชาติทหารบกกรมดำนครหลวงเวียงจันทร์ได้มีพิธีการเปิดซ้อมรบร่วมจีนลาวภายใต้รหัสโล่กำบังมิตรภาพ 2023 โดยมีท่านพลตรีหยางเหวินเหลินรองแม่ทัพ 75 เขตทหารภาคใต้กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนท่านพลตรีพันแสงบุญพันธ์รองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาวรวมทั้งท่านเจียจ้ายตงเอกอัครราชทูตจีนประจำสปป.ลาวและนายทหารจากทั้งสองประเทศอีกหลายท่านเข้าร่วมครับ โล่กำบังมิตรภาพ 2023 เป็นการซ้อมรบร่วมกันครั้งแรกระหว่างกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนกับกองทัพประชาชนลาวโดยมีเป้าหมายเพื่อต่อต้านกลุ่มติดอาวุธที่ละเมิดกฎหมายตามพื้นที่ชายแดนกระชับความร่วมมือระหว่างกันในด้านความมั่นคงและก็ป้องกันประเทศตลอดจนยกระดับการปฏิบัติการร่วมกันด้านการต่อต้านการก่อการร้ายระหว่างสองเหล่าทัพ กองทัพจีนและก็ลาวได้ส่งทหารเข้าร่วมการซ้อมรบครั้งนี้รวม 900 นายในนี้ครับเป็นทหารจากกองทัพ 75 เขตทหารภาคใต้ 200 นายนอกจากนี้ครับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนยังได้ส่งยานพาหนะทางการทหารเข้าร่วมปฏิบัติการซ้อมรบครั้งนี้ด้วยอีก 300 คนไม่นับรวมอาวุธยุทโธปกรณ์อีกเป็นจำนวนมากครับ การซ้อมรบโล่กำบังมิตรภาพ 2023 เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 9 ที่ผ่านมาและจะดำเนินต่อไปจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนี้โดยไม่มีการเปิดเผยพื้นที่ของการปฏิบัติการว่าอยู่ในแขวงใดบ้างครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก MGR ออนไลน์